สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำตัวอย่างที่ สิบแปด และตัวอย่างที่ สิบเก้า กัน ซึ่งอยู่ในหัวข้อของการสร้างแผนภาพเวนไดอะแกรมนะคะ ในเอกสารประกอบการเรียนหน้า สิบสาม ค่ะ เริ่มที่ตัวอย่างที่ สิบแปด เลย เขาให้เราเขียนแผนภาพเวน เพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่หนึ่งขาดไม่ได้เลย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปปิดที่เป็นตัวแทนของ Universe นะคะ เอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ในโจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์นะคะ เป็นเซตของจำนวนนับก็คือตัวเลขเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่หนึ่งไป สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะคะ มีเซตมาให้ทั้งหมด สาม เซต เซต A เซต B แล้วก็เซต C ซึ่งตัวแทนเซตเราจะวาดเป็นวงกลมเนาะ จริงๆเราจะวาดเป็นรูปปิดรูปอะไรก็ได้นะคะ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม รูปดาว รูปหัวใจได้หมดเลยนะคะ ทีนี้เอาเป็นวงกลมดูสะดวกหน่อย มีทั้งหมดสามเซตก็ต้องมีสามวง ทีนี้แต่ละวงจะวาดอย่างไรให้เราไปสังเกตว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันตามรูปแบบไหนบ้างทั้งสี่รูปแบบที่เราได้เรียนผ่านไปในหัวข้อก่อนหน้านี้แล้ว อันแรกเราดูเช็คดูเซต A มีจำนวนสมาชิกเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เซต B มี สอง สี่ หก สังเกตว่าข้อมูลแรกนะคะ สมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A นั่นก็หมายความว่าเซต B เนี่ยเป็นสับเซตของเซต A ก็คือเซต B ลงไปอยู่ในวง A นั่นเองนะคะ เห็นไหม สอง สี่ หก อยู่ในนี้หมดเลย ต่อไปเซต C มี หนึ่ง สาม ห้า ก็สังเกตว่าเซต C เนี่ย หนึ่ง สาม ห้า ก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในเซต A ทั้งหมดเลย เพราะนั้นเราก็จะรู้อีกข้อมูลหนึ่งก็คือ C เนี่ยก็เป็นสับเซตของเซต A ด้วย ก็แปลว่าทั้งเซต A เอ่อ เซต B กับเซต C ทั้งสองวงเนี้ยลงไปอยู่ในวง A แน่นอน แล้วเราไปลองดูสองวงนี้กันหน่อย สอง สี่ หก กับ หนึ่ง สาม ห้า เลขคู่กับเลขคี่ เอ๊ะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน นั่นแปลว่าแผนภาพที่จะได้จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ วง A ใช่ไหมคะ ตัวอ้วนตัวใหญ่ ปึ๊บ สมาชิกเยอะแยะเลย เขียนชื่อเซต A และ B เป็นสับเซตของเซต A ตรงนี้ก็หมายความว่าเซต B ลงไปอยู่ในวง A เรียบร้อยแล้วก็จะวาดเป็นลักษณะนี้ อันนี้ใส่ชื่อของวง B อ่ะ วง B มีสมาชิกคือใครบ้าง สอง สี่ หก วง C เราก็ดูจากข้อมูลมี หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง อยู่ในนี้ สาม อยู่ใน A ห้า อยู่ใน A ก็แปลว่าเซต C ทั้งหมดลงเข้าไปอยู่ใน A อ่ะ งั้นเราก็วาดให้มันลงท้องไปเลยค่ะ วาดวงกลมของ C แบบนี้ ก็มี หนึ่ง สาม ห้า ซึ่งสังเกตให้ดีนะคะ วง B สอง สี่ หก วง C หนึ่ง สาม ห้า สองวงนี้จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลย เพราะกลุ่มหนึ่งเป็นเลขคู่ กลุ่มหนึ่งเป็นเลขคี่ ทีนี้เซต A มีเลขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง อ่ะไล่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาดอีกตัวหนึ่งคือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นเลขเจ็ดก็ต้องอยู่ในวงกลม A แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับวง B แล้วก็วง C แบบนี้เราก็มาเช็คอีกรอบหนึ่ง เซต A เลขทั้งหมด หนึ่งถึงเจ็ด ครบถ้วน เซต B สอง สี่ หก ซึ่งทั้งหมดอยู่ในเซต A ด้วย อ่า ถูก A ครอบคลุมไว้ เซต C หนึ่ง สาม ห้า ก็นี่ค่ะ หนึ่ง สาม ห้า ซึ่งลงไปอยู่ในเซต A ด้วย ก็วาดแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า เหมือนเดิม องค์ประกอบที่หนึ่งต้องมาก่อนเลย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปปิดรูปนี้นะคะ จะเป็นตัวแทนของ Universe เอกภพสัมพัทธ์ ซึ่งโจทย์กำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้ มีสมาชิก หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด ไปจนถึง สิบ ก็แปลว่าก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด สิบ ตัวที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ และมีเซตย่อยๆด้วยกัน สาม เซต ก็คือเซต A เซต B แล้วก็เซต C A มี หนึ่ง สอง สาม B มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ C มี สาม ห้า หก เจ็ด ถ้าสังเกตให้ดีตอนนี้ข้อมูลที่มองเห็นชัดเจนและมองง่ายสุดเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สมาชิกที่อยู่ในเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ด้วยทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นวง B จะเป็นวงใหญ่ เป็นเหมือนไข่ขาว วง A ก็จะเป็นเหมือนไข่แดงเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ เป็นไข่ดาวนั่นเอง ทีนี้มันมีข้อสังเกตอยู่อีกนิดนึงตรงที่ วง A กับวง C มันมีความเกี่ยวข้องกัน หนึ่งตัวตรงนี้ด้วย ห้ามลืม มีเลขสาม และไม่พอวง B กับวง C ถ้าเรามองดูความสัมพันธ์ของเขานะ สามกับห้า สามกับห้า มันไปอยู่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันก็คือ นี่ สาม นะ นี่ ห้า นะ อ่า มีความเกี่ยวข้องกันพัวพันอีลุงตุงนางไปหมดเลย แต่รูปแบบแรกแน่ๆเลย ถ้าให้ดูคู่แรกก่อนพิจารณา A กับ B มีความเกี่ยวข้องกันแบบสมาชิกทุกตัวของเซต A ลงไปอยู่ในเซต B ก็หมายความว่า A เป็นสับเซตของ B สัญลักษณ์คือตัวนี้นะคะ ในหัวข้อสับเซตที่เราเรียนไป เพราะฉะนั้นวง B คือวงใหญ่ ฟ้าบวาดขึ้นไป วง B และวง A ก็จะอยู่ในท้องวง B เป็นเหมือนไข่ดาวแบบนี้ค่ะ นี่คือวง A ซึ่งวง A มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม ส่วนวง B หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แปลว่าขาดเลขสี่กับเลขห้า อ่ะ แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า ที่ครูใส่เลขแบบนี้เพราะอะไร เพราะแอบเห็นแล้วไงเมื่อกี้ที่เราสังเกตกันไว้ว่า A กับ C มีความเกี่ยวข้องกันหนึ่งตัวตามลูกศรสีแดง คือเลขสาม เพราะฉะนั้นวง A อยู่นี่ วง C เนี่ยจะต้องมาเกี่ยว ต้องโค้ง ต้องฟึบฟึบฟึบดึงเลขสามไว้ด้วยหนึ่งตัว อ่า และยังไม่พอ ถ้ามองวง B กับวง C มีความเกี่ยวข้องกันคือมีสมาชิกสองตัวที่เหมือนกันคือสามกับห้า ครูก็เลยเรียงเลขห้าไว้ตรงนี้ เพราะอะไร อ่า มาดูกัน เดี๋ยวขอขยับเลขสี่ถอยมาหน่อย ฟึบ วง C ให้เป็น เอาสีอะไรดี เอาสีม่วงแล้วกัน นี่ นี่คือวงกลม C ก็คือแทนเซต C ในเซต C จะมีเลขสาม เลขห้า ถ้าเรามองดูวงกลมสีม่วง สาม ห้า เราเขียนไปแล้ว แล้วก็เพิ่มหกกับเจ็ด ซึ่งหกกับเจ็ดจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับวง A แล้วก็วง B เลยนะคะ เพราะมันไม่มีสมาชิกเลขหกเลขเจ็ดอยู่ในวง A วง B อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คว่าเราทำมาถูกต้องไหม วง B ทั้งวงจะมีเลขก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในวง B จะต้องมีเซต A ทั้งหมดที่ประกอบด้วยสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม อยู่ข้างในวง B นะ เพราะมันเป็นสับเซต เสร็จแล้วข้อสังเกตคือวง A กับวง C เกี่ยวข้องกันบางส่วนก็คือเลขสามตรงนี้ และวง B กับวง C สีน้ำเงินกับสีม่วงเกี่ยวข้องกันบางส่วนเหมือนกัน สองตัวเลขก็คือสามกับห้า นี่วาดแบบนี้ก็จะดูง่ายดูสวยงามนะคะ แต่ทีนี้ยังไม่จบยังไม่ครบ เอกภพสัมพัทธ์มีเลขหนึ่งถึงสิบ สังเกตข้อมูลโจทย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ยังไม่ครบเลยค่ะ เลขที่เหลือไว้ตรงไหน เอาไว้ในวงไม่ได้อีกแล้วนะคะ ต้องอยู่นอกวงให้ครบทั้งสิบตัวเลขก็เหลือ แปด เก้า แล้วก็สิบ เรียบร้อย